สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออ
พากันเรือจากกันนังเขต
เอา
มื้อนี้กัน
กับวัดดีคือกัน
อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะปากเดี๋ยวพอดีปากกระแจกอ่อนขวดนม
ยิ้มหวาน มื้อนี้ก็บ่มีหยังจ้ะมาทากินน้ำน้องน้องเขาตามมาหอดมื้อเช้านี้ ฮัก อันนี้หวานช่วยกันทำมาหากิน ช่วยกันทำมาหากิน อันนี้หวานเลย นี่หวานเลย ฮะ
เขาตัดยอดเลย
อะไรโอ้ตายแล้วตายแล้วห้องนุ่งกับตายละ นี่ก็มาทายที่ก็นอนซื้อจากเห็นข้าเจ้าเขามาหลายน้องเขาตามมาหอดพอดีก็เลยมาทายจ้ะ อัสวัสดีค่ะหนูชื่อนาริตะค่ะ ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
เอา
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นแล้วไปมา ชูมือขึ้นแล้วไปมา
เอา
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นบอกไปมา แมงมุมขยุมหลังคาแมวกินปลาหมากับขยุมก้นโอ้ยยืนเลยเฉย
อีกเรื่องหนึ่ง
จึงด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 ึง ชาวโทรศัพท์อยากได้
โอ้ย นานได้ติดต่อกัน
อ่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อนาริตะค่ะ
บอก
นาริตะค่ะ
บอกนาฬิกาเนี่ย
อาจารย์อ่ะขอมือขอมือ นี่จับมือจับมือ
จ้าบ้านเนี่ย
ทั้งหมดทั้งหมดแถวตรง ล้อมพัดตึง พัดตึง
เอาเฮ็ดไม่ดูเฮ็ดไม่ดู
อารมณ์พัดตึง อยู่หวานแล้ว
เนี่ย
ไอ้มามึง โอ้ยโดดยังไม่โดด
เต็มอีก
เนี่ยหาแล้วเนี่ยหาแล้ว
แนวหน
ใช้ปลาเจียว
เออ
ใช้ปลาเจียว
นาริตะคนจ่วย
กลุ่มเนี่ย
นาริตะจนจ่วย
ข้าชื่อนันจะ เออเหมียวเหมียว
ก็ตามมันจะอยากเห็น
มึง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  แมวเหมียวแมวเหมียว ครับ นี่ อ่ะเหมียวเหมียว เหมียวเหมียว
เฮ้ย
เหมียวเหมียว เหมียวเหมียว
อ๋อคือมักแม่เหรอแบบนี้
น้องเป็นสาวคนกันยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสานโอ้ต่ำ
สวัสดีจ้าเอาใจละป้าเจ้า ใครอนุญาตหรือยังให้หลานไปน่ะ
ฉันเป็นสาวขอนแก่น
เสียงนาริตาแล้ว
บ่ได้อยู่ต่างแดนรับเป็นแฟน
อ่ะดึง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 
ดูสิดูป้าแจ๋วจะมาเอาขโมยเอาหนูไป
ก็ได้
ไม่อยู่
แล้วนะลูก
พวกความก็เห็นไม่อยู่
แล้วยิ้มเลย จะลาไปแล้ว
ห้องใจเขาบอก
อยู่ไหน
เออสวัสดีค่ะ อันนี้ช่องใครช่องพี่เคทหรือเปล่า
เมียก็จะเงิน
พ่อหนูจะ
ช่องพี่เคทน้องนาริตะอุ๊ยคิดถึงกันมากเหรอคะ
โอ้โอ้
นะจะนะ
ข้องกล่าว
เขียนอันตั้นเนี่ย
ตายน้อง
อ่ะชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นบอกไปมา
น้องคือหนาแก่สั่นอันตามนะ
หาเห็ดตุปุอยู่
น้องคือหนาแก่สั่นว่า
โอเคอยากจะขอ
เอา
เป็นคน
เพียงเพลิน
ถัดไป
เพียงเพลิน
ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่า นี้ กว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปี
น้องสิลง
ใช้เวลาหลายปี
น้ำมา ใครทำหนู
น้ามากันกินนิดนึง
นี่เป็นแห้งป่า
หันไปหาเจ้าแล้ว เดี๋ยวนั้นยิ้มหวานิ้
ย มขึ้นขาเผยอีโน่น่ะเฮ็ดปุนลุนอยู่
หันหลังให้กล้องเริ่มมันเนี่ยเอ้าหมุน ลองเอาไหมเอาลองไหมลองไหม โอเคอยากจะขอ เป็นคนถัดไป ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่า นี้ กว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปี ถ้าฟ้ายินดี
ยิ้มสวยบ่
คงมีโอกาสแลกใจ ไม่เคยจะคิดจะแช่งให้ใครเลิกกัน ประตูสวรรค์จงอยู่ในนั้นเรื่อยไป
เออ
ใส่นี่ลุยเสือมาหาอยู่
อย่างตอนนั้นนี่เดี๋ยวมานี่
บ่เด้
คืออีหยัง
บอกกล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกอาย
เรื่องนี้
อย่าเป็นอะไรอย่าบอกให้อายรู้
เขาต้มผู้ใดนี่ยาย
คอยเยอะเฮ็ด
เอาต้มเปื่อยนี่ล่ะ
เขาต้มหยัง
อ่ะยืนยืนยืน
ข้าวต้มพัก
ทั้งหมดแถวตึ้
ขอบกลางใส่วัตถุดำ
งเอานางหน่อยมานี่
เสียบอยู่
ฮึบ
มือสองตื่นเขาไปเอาอยู่
นี่
มือสองตื่นเขาไปเอาอยู่
ตื่นดิ
เมียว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 
อ๋อ
เมียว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 
บอก กูบอกว่านั่นถึงมันบ่ได้มาเนาะ เพิ่นไปเอาอ่ะ
อย่ายุ่งหลานเด้อ
มันไม่ยุ่งตายเลยล่ะ เบื้องหนาวเบื้องหน้า
หยัง
หนูหนูหนู
แม่ก็สื่อตายไงเว้ย
จะอยากให้
อาจารย์เนี่ย
ร้านเอซื้อให้
สวัสดีค่ะ
มันตกตายเลยล่ะมันตกอยู่ตาย
สวัสดีค่ะ
ไอ้กระยานมันสั่นอยู่จุ่ม บ้านมัน
มาเมียวเมียวเมียว
มันก็ตกตาตกหูเขา
เมียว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  เมียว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  เมียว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 
โอ้ย
เมียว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 
อืม
เมียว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  เมียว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  เมียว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 
เอามันหมอตัวคนใช่ปะ
เมียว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 โอ้ยยยมันอีก
สิไป
เมียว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 
มันอยากไปดิมันก็อยากไปแต่ว่ามันบ่เก่ง
เมียวเมียวเมียว อ่ะจุ๊บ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 
มันบ่ มันเดิน
เมียวเมียว โอ้ยดีไร เมียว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  เมียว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 จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บอ่ะจุ๊บแก้มจุ๊บจุ๊บ
ไอ้ป่ามาอีกบ่เนี่ย
อืม มาแล้วมาอีกมา
อ่ะจุ๊บแก้มจุ๊บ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 
อีมาบ่มาดอก
สิกินอะไรไม่กินอะไรอ่ะจุ๊บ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 
เออ
เดี๋ยวลุงพูดปวงไปหาเห็ด
เมียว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 
ได้หลายเติบอยู่
เมียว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 
ใช่ไหมมาหัว
จะไปยังไงมันไปบ่ได้จะคล้องเราพาจะโคกพื้นนั่น
บ่ในกระตาบ่
เมียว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  จุ๊บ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  เมียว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  เมียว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  โอ้ยสิไปจังได
ข้ามลูกข้ามข้ามไม่ได้ตาข้ามเร็ว
จึงดึงดึงอ่ะชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา
เต้นว่าสั่น มื้อเช้านี่เต้นดงดงโอ้ยมัน
มันไม่การเมื่อยรถเดินเนาะ
จุ๊บ
ฮะ
มันไม่การเมื่อยรถเดินเนาะ เออ
เต้นอันเราเต้นดงดงอยู่เอาเต้น
ดาวเต้นมอ
นอน
จังได๋
ต้นลูกหลานคนจน
เซอร์บ่มันว่าง
นอนหลับ
ชาวนาขอร้องสายตาอยู่หน้าเวทีสูงสน
นอนหลับยโส มาตื่นอยู่ประชุม
หากสายตาดื้อ น้องเป็นสาวขอนแก่นยัง โอ้ย อันหลังให้กล้องแล้วบัดนี้ เอา เอา น้อง
มันคือสิขาวเพราะว่าเอาติดมือว่าผู้เดียวมัน
ฮับ
มันมาบ่
กล่อง
อาชาว่าดีค่ะว่าเอาว่าเอาโอ้ยสีซ่าจะโทรศัพท์
ก็ว่าเป็นหยังกล่องมัน
มันบ่ไข่อยู่ได้เหมือนยาย
ติด นะ
มันบ่ไข่อยู่ได้เหมือนผู้บ่าวติ
ดึงดึงดึง
มันเป็นขาวๆว่าอย่างเนาะ
เมียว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 
แต่ผู้ไข่อยู่
ซุมื้อผู้ให้แดง
อะแค่อยากจะขออะตบมือตบมือ
คือกันตัวใหญ่
นะ
ว่าตัวใหญ่
อะแค่อยากจะขอ
มันจอยลงคือมันเลยผู้ไข่อยู่
เป็นคนถัดไป
ตำรวจ
ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่า
มันก็เป็นว่ามันดมจีติ เอานี่เสียมาบ่อีกบ่
นี้ เก็บใจไว้ในลิ้นชัก
เป็นมันเป็นได้3 ปีนะคือ
คงไม่เจอแล้วรักแท้
ว่า มันได้ 20 หยัง
เหนื่อยกับความปูนแปร
19 ปี
มันมีแค่นั้นไม่ ดีไรอ่ะตบมือตบมือ ตบมือแปะเอาอย่ากินกินมาได้ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ ตบมือตบมือ ดี
ปุ่น
ตบมือตบมือตบมือ ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ
เอาซื้อเฮือนอีกบ่กรุงเทพน่ะ
ตบมือแปะแปะ
อืม
ซื้อเฮือนอีกบ่
อย่าลงมายังตีนเอาลง ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะเรียกแพะเข้ามาตบมือแปะแปะ
อัน ก็สองสาม อีกไม่ได้ไปเบิ่ง
ตบมือแปะแปะ
ซื้ออยู่
ยังใหม่ๆอยู่
อ่ะแปะแปะแปะ
ไม่อยู่เขาจะซื้อแล้ว
เออ
ชูมือขึ้นแล้วหมุน
มีโควิดไป
ยังใหม่ๆอยู่
หมุน ชูมือขึ้นโบกไปมา
เอาสิซื้อเฮ็ดหยัง ซื้อแนวอื่นบ่ดีก็ซื้อเฮียนบ่ ซื้อเฮียนมันเบิดเด้
แมงมุมขยุ้มหลังคา
เออถามเพิ่นอยู่
ฮะ
แมวกินปลาหมาก็ขยุ้มก้น
แต่ว่าบรรณาสารเป็นโควิดผู้หนึ่งได้เด้
อืม
ดึงดึงดึง
ผู้หนึ่งก็จะหุ่น
ไม่ทำเหตุบ่
ดึงดึง
เออ
โอ้ยอะ
เดี๋ยวนี้บรรณาสารกักโตสนั่นหวั่นไหวอยู่เข้ามาเดี๋ยวนี้
ว่าดิโคพื้น ชื่อขั้นแล้วจ้ะ
บ่
บรรณาสารกักโตสนั่นหวั่นไหวอยู่
หนูจะคันแล้วค่ะ
เออ
หนูจะคันแล้วค่ะ
บางอย่างก็เป็นอีกบ่ไกลกันนี้
หนูจะคันแล้วค่ะ
อยู่
บ้านนี่
จ้ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก็น่าจะ เดี๋ยวอาจารย์จะเอาน้องไปในบ้านไปอยู่บ่ ไปบ่เฮ้ยยิ้มไปในบ้านยิ้มมาซะ
อืม
ไปในบ้านนะยิ้ม
เบิ่งหวีผมใส่ผมขึ้นบ่คือพอคักคัก
เดี๋ยวอาจารย์จะเอาน้องไปเรียนในบ้านจ้ะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ไอ้เครียดยังว่าคือ
มันคือพอ
ค่ะคือเนี่ยว่า
บ๊ายบายค่ะ
ไม่แพ้
ไอ้เครียดว่าคืออันคือบีเล็ก
สวัสดีค่ะ
ไม่สามบ่
เออคือค่ะคือเนี่ย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ไอ้เครียดว่า